โอ้ โอ้สวยไหมลูกสวยไหม ไปแล้วนะครับน้องวินไปแล้วรถไฟฟ้าวิ่งมาแล้วนะครับเห็นไหมครับ สถานีช่องนนทรีนะครับตรงนี้เราไปเดินกันใหญ่เลยนะครับ มานี่มานี่เอาระวังระวัง ไปแล้ว เอา นี่ครับ นี่คือสะพานสาทรนะครับสวยงามมากเลยนะครับตรงนี้สวยงามจริงๆแยกตรงนี้ก็แยกใหญ่มากนะครับแยกไฟแดง ตอนนี้น้องวินนะครับน้องวินพาพ่อมาเที่ยว นี่ครับความเจริญของประเทศไทยนะครับคือสะพานสาทรนะครับสกายวอล์กสาทรนะครับ โอ้ ครับ ครับว่าไงครับ น้องวินไปแล้วหุ่นไปแล้ววิ่งใหญ่เลยนะครับ ความเจริญของประเทศไทยนะครับ โอ้ เบาๆหน่อยลูกอย่าวิ่งเยอะอย่าวิ่งเร็ว ตอนนี้มาเจอบันไดนะครับอุ้ยระวังระวัง น้องวินครับระวังนะครับ โอ้ ขึ้นมาตรงนี้ก็จะมีต้นไม้นะครับ ระวังระวัง อย่าวิ่งเยอะ ฮะ สูงมาก สูงไหม อ๋อมาเดินป่าหญ้าอีก <laughs> มาเจอป่าหญ้าอีกนะครับ ระวังระวัง ระวังนะจะไป โอ้โห วิ่งอย่างเดียวเลยนะครับ เอา ไปทางนู้นลูกไปทางนู้น อย่าไปส่องเลยนะเป็นเซเว่นครับ เซเว่นอีเลฟเว่น ไปแล้วนะครับไปแล้ว นู่นครับข้างหน้านะ จะเป็นสะพานสาทรนะครับสกายวอล์กนะครับ ล้มนะครับระวังล้ม นี่ครับใกล้จะถึงแล้วนะครับสะพานสาทรเนี่ย เดินตั้งไกลนะครับ น้องวินก็วิ่งเก่งมากเลย วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาโอ้ยเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม โอ้ ไปแล้ว โอ้กลางวันนี่ก็สวยมากนะครับสะพานสาทรเนี่ย ตอนนี้น้องวินกำลังอึ้งงงนะครับงงมาก สถานีรถไฟฟ้านะครับ BTS นะครับ BRT รถไฟฟ้า BRT ไปแล้วนะครับ นู่น วิ่งขึ้นตรงนี้เลยนะครับ น้องวิน โอ้ โอ้สวยไหมลูกสวยไหม ไปแล้วนะครับน้องวินไปแล้ว น้องวินครับรอพ่อหน่อย นู่นเด็กตัวเล็กๆ ไปไหนไปไหน ระวังนะระวังนะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยดูอะไรเนี่ย น้องวินดูอะไร ตรงนี้จะเป็น ถนนสาทรใต้นะครับ แยกสาทรนราธิวาสนะครับตรงนี้ เนี่ยมองข้างล่างจะเห็นเลยนะครับ สาทรนราธิวาส ถนนสาทรใต้นะครับ มีรถไฟฟ้านะครับรถไฟฟ้าวิ่งมาแล้วนะครับเห็นไหมครับ สถานีช่องนนทรีนะครับตรงนี้รถไฟฟ้าวิ่งอยู่นะครับ โอ้ วิ่งกำลังน้องวินเกือบไม่ทันเลยนะครับ เหนื่อยมากเลยวันนี้โอ้โหน้องวินพาเที่ยว ไปอีกแล้วไปไหนครับไปไหนครับ รอพ่อด้วย จะวิ่งไปไหน ฮะ สงสัยอะไรลูก วิ่งไม่หยุดเลยนะครับ ระวังระวัง เฮ้ยรถไฟฟ้ามาอีกแล้วลูกนี่ มาดูนี่มาดูนี่ นั่นนะ เห็นไหมรถไฟฟ้าวิ่ง ไปแล้วเนี่ยโอ้ bye bye น้องวิน bye bye เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบาๆค่อยๆลงมา ค่อยๆนะ ค่อยๆลงมาลูก ค่อยๆลงมานะครับ สะพานสาทรนะครับกลางคืนเขาจะเปิดไฟนะครับสวยงามมากแต่ตอนนี้มากลางวันนะครับ โอ้โห ไปตรงนู้นปะ ไปตรงนู้นเอาไปตรงนู้น วิ่งใหญ่เลยนะครับ ระวังนะระวังนะ ค่อยๆวิ่งค่อยๆวิ่ง โอ้ตรงนี้คนเยอะมากเลยนะครับ คนกำลังเดินมากันเยอะมาก ตามหลังน้องวินนะครับ <laughs> น้องวินก็ร้องอยากกลับบ้านหลายครั้งเลยนะครับ แต่มาเจอจุดนี้ก็ ไม่อยากกลับบ้านแล้วเนี่ยดูแล้วเนี่ย เดินกันใหญ่เลยนะครับ ระวังนะ น้องวินจะไปไหนครับ น้องวินน้องวินหันหน้ามาลูก หันหน้ามา มานี่มานี่เอาระวังระวัง ไปแล้ว เอา มาเดินฝั่งนี้ลูก มาเดินฝั่งนี้ ไป ค่อยๆเดินนะ ทำไมคนเยอะจังน้องวินวะ คนเยอะมากเลยเข้าไปไหนมาครับ น้องวินน่าจะตกใจแน่ๆเลยนะครับ น้องวินครับฝรั่งตัวใหญ่มากครับน้องวิน น้องวินครับเห็นไหมครับฝรั่งตัวใหญ่มากเลย น้องวินกลัวไหมครับ โอ้โหคนเดินกันเยอะมากเลยนะครับ เดินไม่กลัวคนเองนะครับน้องวินเห็นไหม เดินเฉยๆเลย ระวังระวัง วิ่งตามหลังฝรั่งแล้ว ระวังนะ ฝรั่งตัวใหญ่มากเลย กลัวไหมครับ สะพานสาทรนะครับเป็นสกายวอล์กก็ยาวมากครับทางย่างทางเดิน นี่ครับสะพานสาทรตรงนี้ก็สวยงามมากนะครับแต่จะเป็นหมอกนะครับ
จับ
มองไม่เห็นเท่าไหร่นะครับ
ไว้
ถนนนราธิวาสนะครับตรงนี้นะครับ สวยงามมาก น้องวินนะครับน้องวินครับดูรถไฟฟ้าลูก น้องวิน วิ่งอีกแล้วนะครับวิ่งอีกแล้ว โอ้โห นี่มันดูรถไฟฟ้า ไปแล้วนั่นรถไฟฟ้าไปแล้ว เอาไปไป วิ่งลูกวิ่ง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  อุ้ย ตอนนี้ก็อยู่นี่ครับสกายวอล์กนี่ครับสาทรนี่ อยู่สาทรนี่เหนื่อยมากเลยน้องวินงอแงมากเลยนะครับนี่ น้องวินก็ ไม่อยากจะอยู่เลยอยากจะกลับบ้าน วิ่งใหญ่เลยนะครับ กลับบ้านแล้วก็ดีกว่าปะ ไปนู่น เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ความเจริญของประเทศไทยนี่ เห็นไหม นู่นนู่นนู่น โอ้ น้องวินครับ ดูรถไฟฟ้าวิ่งนู่นรถไฟฟ้ามันจะวิ่งมานะครับ ฟ้าวิ่งนู่นนู่นเห็นไหม นู่น รถไฟฟ้าวิ่งแล้ว เห็นไหม
ไป ไป
รถไฟฟ้าวิ่งไปแล้วนั่น วิ่งไม่หยุดเลยนะครับ วิ่งใหญ่เลยนะครับกลัวแตก นี่ครับ
ไป
นี่คือสะพานสาทรนะครับสวยงามมากเลยนะครับตรงนี้สวยงามจริงๆแยกตรงนี้ก็แยกใหญ่มากนะครับแยกไฟแดงสาทรนะครับ นราธิวาสกับสาทรนะครับตรงนี้ นะครับรถเยอะมากเลย